ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท การันตีผลตอบแทนรวมทุกงวดนะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ถูกรางวัลอะไรบ้างนั้น ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นั้นนะครับ คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สามารถฝากสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีทั้งแบบใบสลากและแบบดิจิทัลได้ตลอดเวลานะครับ จากธนาคารออมสินนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe สลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีแบบใบสลากจะเข้าสู่งวดที่นะครับหกร้อยสิบ แล้วนะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลานาน สิบสอง เดือนนะครับ รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า สิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนสลากออมสินพิเศษดิจิทัล หนึ่ง ปีนะครับ แบบ ซื้อซื้อผ่านแอป mymo นะครับ ก็เข้าสู่งวดที่ หกร้อยสิบสอง นะครับ รายละเอียดเหมือนกันนะครับ รายละเอียดเหมือนกันแค่ว่าซื้อผ่านหน้าธนาคารกับซื้อผ่านแอปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน จุดเด่นของสลากนะครับ เราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะ ครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลย ก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับ เงินต้นไม่หาย แถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือน รางวัลที่หนึ่งมูลค่า สิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับ ทองคำแท่งหนัก สิบ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับ ง่ายๆ ตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับ หรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลักเกณฑ์นะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป อายุสลากนะครับ หนึ่ง ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล สิบสอง ครั้งก็ลุ้นเลย สิบสอง ครั้ง สิบสอง งวด ราคาต่อหน่วย หนึ่งร้อย บาทต่อหน่วยนะครับ รายละเอียดดอกเบี้ยฝากครบ หนึ่ง ปีได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหน่วย คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีนะครับ อัตรากรณีผิดเงื่อนไขการฝากนะครับ หนึ่ง ฝากไม่ครบ หก เดือนหักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ ฝากครบ หก เดือนแต่ไม่ครบ หนึ่ง ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย รางวัลนะ รางวัลที่หนึ่งนะครับ มูลค่ารางวัลละ สิบ ล้านบาท รางวัลที่สองนะครับ หนึ่ง รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท รางวัลที่สาม ห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่ สิบ รางวัล รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้า สิบห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สองร้อย บาท รางวัลเลขท้ายสามตัว หนึ่ง รางวัล รางวัลละ แปดสิบ บาท อ่า มีรางวัลเลขท้ายสามตัวที่เพิ่มเข้ามานะ เมื่อก่อนมันรางวัลเลขท้ายสามตัวเนี่ย มันเพียงแค่ สี่สิบ บาทเองนะ อันนี้เพิ่มมาแปด เอ่อ เพิ่มมาอีก สี่สิบ นะครับ เหมือนกับลดอัตราดอกเบี้ยใช่ไหม แล้วมาเพิ่มรางวัลแทน อ่า มันก็น่าสนใจดีทีเดียวเลยนะ นะครับ ถ้าใครสนใจจองซื้อนะครับ ครบอายุนะ ฝากครบ หนึ่ง ปีจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหน่วย คิดเป็นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอนคืนจะได้รับ หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเอง ซื้อสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีซื้อ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทนะครับ จะได้รับ หนึ่งหมื่นเจ็ พัน หน่วย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หน่วยนั้นจะการันตี ถูกเลขท้ายนะครับเลขรางวัลทุกงวดเลขท้ายสามตัวเลขละแปดสิบบาทจำนวนสิบเจ็ดหมายเลขแปดสิบคูณสิบเจ็ดก็ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทคูณสิบสองงวดก็ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ บาทเลขท้ายสี่ตัวเลขละสองร้อยบาทจำนวนหนึ่งหมายเลขสองร้อยคูณหนึ่งก็สองร้อยบาทสองร้อยคูณสิบสองก็ สองพันสี่ร้อย บาท หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ บาทบวก สองพันสี่ร้อย บาทเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนี่คือรางวัลที่ถูกต้องนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละหนึ่งร้อยบาทยี่สิบห้าสตางค์คูณ หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วยเท่ากับ หนึ่งล้านหกแสนสี่พัน บาทถูกรางวัลทุกงวดนะครับงวดละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทคูณสิบสองงวดก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทบวก หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แยกเฉพาะอัตราดอกเบี้ยกับเงินที่ถูกรางวัลอัตราดอกเบี้ย สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทเงินที่ถูกรางวัล หนึ่งหมื่นแปดพัน เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเป็นหนึ่งล้านเอ่อเป็น สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่คือผลตอบแทนขั้นต่ำนะครับแบบได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้แบบต่ำสุดเลยนะครับ อันนี้เป็นหน่วยละ หมื่นเจ็ดพัน เนาะโทษทีโทษทีนี้ผิดตัวเลขผิด นะครับแต่อันนี้ตรงนี้ข้างล่างถูกละ อันนี้ หมื่นเจ็ดพัน หน่วยคูณเท่ากับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรลองสอบถามกันเข้ามาหรืออยากจะให้นะครับคุยเรื่องราวเกี่ยวกับการถูกสลากตัวไหนนะครับของธนาคารใดนะครับแคมเปญไหนก็ลองแจ้งกันเข้ามานะครับฝากกดไลค์กด subscribe เดี๋ยวไปดูวิธีการจองสลากนะครับออมสินพิเศษหนึ่งปีกัน วิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลากดิจิทัลนะครับใช้หลักการได้ ทุก ทุก ทุกสลากออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะหนึ่งปีสองปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอป mymo ก่อนนะครับ แอป mymo เลือกสลากดิจิทัลนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลากดิจิทัลหนึ่งปีสองปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะออมนะครับสลากดิจิทัลนะครับ ตัวไหน อ่าอันนี้ผมคลิกเข้าไปสองปีนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีสลากดิจิทัลที่เคยซื้อไว้นะครับมีการประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลาก มันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะ กดเข้าไปในสลาก กดเข้าไปในสลากดิจิทัลหนึ่งอ่าสองปีนะครับแล้วก็เลือกซื้อนะครับกดคำว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อนะครับอย่างเช่นผมเลือกซื้อสองปีกดเลือกสองปีปุ๊บ แล้วก็กรอกเงินไปนะครับ มันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่ง ปั๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยัน มันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจำนวนหน่วยนะ สองพัน บาทนะครับหน่วยละหนึ่งร้อยก็ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบหน่วย นี่นะครับก็ได้เป็น เพย์สลิปเรียบร้อย สลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็น เลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับ คุณก็ไปรอลุ้นเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คำว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะ ซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมัน รอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือนนะครับ นะเพราะแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ เพราะนั้นใครสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับแล้วก็สนใจก็ไปฝากกันนะ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ